สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ หกสิบสาม วันที่ สอง กรกฎาคม สองห้าหกแปด รหัส สองสี่สอง ครับ บัดนี้วันที่ สอง กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ หกสิบสาม ข้าพเจ้านายกิติศักดาพิทักษ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุโตคูเนหิทารามาโนธานิปาลามีจทิสาติยาวาชีวังอรหังพุทธังธัมมังสังฆังสารนังขาโตปูเชมิลาตานาตายังธัมมังจารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุตตลาคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชาสาสุนันตุสัคโมคทังสาเคกาเมจรูเปคิริสิขลตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปละเถจคาเมตาลุวนาคหาเนเคหาวัตถุหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชาลทลวิสเมยาขาคันธภานาคาตินันตาสันติสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลยามพันตาธรรมสวนากาโลยามพันตาธรรมสวนากาโลยามพันตา สี่ บทสวดบุพภาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุเตียมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุเตียมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุเตียมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตาเตียมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตาเตียมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตาเตียมปีสังฆังสรณังคัจฉามิหก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสา นัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนะปานามคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตาสาลีละจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตาสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนะตยวหังสัมมาสัมโมสาลิตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาณยุตตาคุณโยควสัปปาวตังอาสุมิตายัมหิปิตาเทวยถาติทันเถ เอกังวินาตาทิตาเลสามาสัมภเวนะกะโลเกกถาจิจจิเลนจัปปาตุภูตังคัมภีรยานวิสายังอติทุทัสสัทธังวินยุนหิปันทิชานะเนหิวินชัญญาลูปังโลกัมหิเกหิจิกันทันจุปาลพนิยัง เกสันจิทุสุทุวิธิตังคุณากายตายะนาเมหิเยวาชนะตายะสุวิสุตัมปิสามุตปัสสะตังมานาสิสุทธปัสสาททานังบุญญาธิกานะ มาสามุตตะมาบุญญาภูมังทุกขาปมุญจานะทุกขาสรนังขาตานังปูชาละเหสุปละมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัญฉิกิริยายุปานิสายถังสามากิเลสามะ ลาโสธนาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหูปาเสวานิยังปาเนหิจาปิสรนังขามานิยะเมวะตัสมาหิตังตีละตานังสรนังขาตัมหะลาตินทิวังคณเนสุนามาสามานา ปูเชมาจาปิสาสาตังสุปาสันนาจิตตาตถานุปาปาลิจริยาสถาลตาจาบุญเยนะตัถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัตถิโหตุโยเจถาธรรมวินะ ยัมหิปมาณภูโตโลกุตลาภิสัมมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสายะจยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตะเยปาริจิโตสุปา ปัสสาทกาโล แปดนามกาลสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหามาลาปะกันโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลสาปาสาวินิโมจยันโตเปปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสะ นาทันจาวินายกันจาตันเตสาเตเหสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตาสาสัตถุทัสเสสิโลกัสสาวิสุทธิมะขังนิตยานิโกธรรมะทลสาธาลิสาตา วะโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโลหะปาทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิ โหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนา สุขาตานุโคโยโลกาสาปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธรรมังวิธิตังกโลติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสามาสีลทิทิงตันเตชะสาเตยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุเก้าบทสวดนะโมกาละอัฏฐกคาถานะโมระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตเสวเตนิธานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธิสิ วิสุทธสีลทิถิโน นะโมโอมาตายารัตถสารัตนยสสาธุกังนะโมโอ มากาติตัสสะตัสสะวัตุยัสสะปินะโมกาลปะภาเวนะขันชันตุปทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสัตเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิมันจมะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะหันเตหิทัสหิจโลจโลกธาตุหิเทวตาเยพุญเยนะสันนิวริตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาอาทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสีอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิมันจมะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะละหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุญเยนะสันนิวริตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจา ยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมาปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภเสยมติอาทโคตาเทวตาเสยธาปินามภลวาปุริโสสัมมชิตังวาพหังมาสาเลยะปสาลิตังวาพหังสามิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุนตละหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุอาทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิมหาสวะ มหาสามโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมายังทักขิตาเยวะมเลยะ อปปลาชิตสังคันติ อาทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีตันตละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทิวาเนตานิขาเหตวันทริยานิลขันติปฏิตาติอาทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสี เฉตวาคีลังเฉตวาบลีขังเอ็นทาคีลังโอหะจามะเมชาเตจรันติสุทาวะวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคติอาตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสานังคตาเส นาเตขมิสันติอปายาภูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายัมปริปุเรสันติติอาดาโขภควาภิกขุอมันเตสิเยพุญเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาเยวิเตภิกขเวเหสุงอติตามัทธานังกถานโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตบาลมาเยวเทวตาสันนิปติตาเห อเหสงเสยยถาปีมยหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตบาลมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปีมยหังเอตละหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัมมนสิกโรธาภาสีสามิติอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภวาเอตทโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขภะ สิตาคีริขภลังบหิตตาสมาหิตาสปุถุสีหาวาสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุธาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถวิคโวเตจาตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุลหุตุลหูยานังอมนุสานามัททัสนังอเปเกสาตมัทขุงสหสังคทาสัตตลิงสาตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทสงอเปเกนะตมัทขุงทิสาสภาพุทธาหุงตันจาสภาอภิญญายะววคิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถวิกโวเยโวหังกิตายิสามิคิลหิอนุบุพโสสัตตสหสาวยขาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุวิขุนังสมิติงวนัง ชาสหาสาเห เหมาวาตายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุวิขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหสายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุวิขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสสหสายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุวิขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุวิขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสาวิเนสนังพินโยนังสัตตสหสังยะขานังปยิลุปาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปาขาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตละโทปสาสติคันนภานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตาสาวโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิกุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุลโหตปปาสาสติกุมทันทานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตาสาวโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิกุนังสมิติงวนังปาชีมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสพุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามะบลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุวิคุนังสมิติงวนังอุตตาลัญจาทิสังราชากุเวโรตปะ กุเวโรตปะสาสติยขานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิคุนังสมิติงวนังบุริมาทิสังทัตตละโททักกิเนนะวิรุลหะโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรตลังทิสาสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทันละมานะอัถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวันจานิกาสธามายากุเนนทุเวเนนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจักกินนุมันทุนิมันทุจับอนาโทโอปามันโยจะเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจะคันธโพนโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมมลุสุริยวชสาเอเตจันเยจราชโนคันธปาสารชุพีโมทมานาภิกามุภิกุณังสมิติงวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสารสตัญชกากัมมรสตลาอาคูปายคาสายติภิยามุนาทตัลลถาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสบคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิภาริชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปัตตาจิตตลาสุบรรณอิติเตสานามังอภยันตถานาคารา นาคาราชานามาสีสุบรรณโตเขมามากาสีพุทโธหนาหาหิวาจาหิบาวะหายันตานาคาสุบรรณาสารนมกังสุบุทังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตทิมันโตเวสสเสโนกาลกัญชาวหาวิสมาอาสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหะสาตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโลจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังลาหุปธรรมุปาคมุงสมโยธานิพันธันเตวิกุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาคูเทวาสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนเอทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิคุนังสมิติงวนัง เวนทุนจาเทวาสาลีจาสมาจทุเวยมา จันทสุมนิสาเทวาจันทมาคูบุรกิตาสุริยสุมนิสาเทวาสุริยมาคูบุรกิตานาขัตตานิบุรกิตวาคุมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโถสโกปะขบุลินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคู อาทาคูสาภูเทวาชลมขิสีขาลิวาลิถกาจโลชาจาอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจาจุตาจาเนชกาสุเรยลุจิลาอาคูอาคูอาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุมิกุนังสมิติงวนัง สามานามหาสมานามนุสสามนุสุตมากิถาวัตุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาทาคูนโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาคูเทวาสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิกุนังสมิติงวนังสุกากลมหาอรุณาอาคูเวคนาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหรคาชามิสกาจยสัสสิโนท่านยังอาคาปัจจุโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจยสัสสิโนสัมมิตากาลมะเสถาโชตินามาจาสวานิมมนติโนอาคูอัฏฐาคูบนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิกุนังสมิติงวนัง เศเถเตเทวนิกายาสเพนานันตวันนิโนนามันวะเยนะคฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒาชาติมะคิลังโอขาตินนมนาสวังทะเขโมขตลังนาคังจันทวสิตาติตังสุภมมาปรมัตโตจาปุตไตทิมโตสหสานังกุมาโรติโสจาโสปาขาสมิติงวนังสหสะพมมาโลกานังมหาพมมาพิติทัติปบันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถายสลาคูปันเจกวัสวัตติโนเตสัญจะ มัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสเพภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาละเสนาภิกามิปัสสกันนะหาสามันทิยังเอถาคณหัตถาพันธะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุนจินถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันนะหาเสนังเปสยิปานินาตละมาหัจจสารังกัตวานะเพระวังยถาโบสุโกเมโขทยนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทสยังวเสตันตสัพพังพิญญายะ งวากิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสทาสาวเกสาสเนละเตมาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถาวิกโวเตจาตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตาลาเคหิปกามุงเนสังลมบบิชิอิชยุงสัพเพวิชิตสังคมาพยาติตาสัสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอาเสวนาจะพาลังนังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปะเทเทสาวาโสจะบุเพจักกาตาบุญญาตาอัตตาสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัญจันจะสิปัญจวินโยสสุสิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปันฐานังปุตตาทาลสะสังฆาโหอนากุลาจักกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตากานันจะสังฆโหอนาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอาลติวิรติปาปามัชฌาปานาจะสันนโมอัปปามาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธรรมสา กัมกาเลนะธรรมสา กัมมสะวะสาวานังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจะสตตาสามานานันจะทัสนังกาเลนะสัมมาสัมธรรมสากัญฉาเอตัมมังคลมุตตมังตะโปจะพมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัญชิกริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสโลกัม โลกธรรมเมหิจิตตังยะสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานะสัพพันธ มะปราชิตา สัพพันธโสถิงขันชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจีวิตังอิทวาหุลังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโมสมังอัตถิตถาคาเตนะเอธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมาตังปณิตังยัตถชาคาสากายมุนีสามาหิโตนาเตนะธัมเมนะสามัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมมุทธาเสโทปาลีวันนายีสุจิงสามาธินามานันตาลิกัญญามาหุสามาธินาเตนะสามโน นาวาชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยบุคละอาทังปสันสาตังปสันถาจาตาลิเอตานิยุขานิโหตุตะเตทักขิเนยาสุขตาสาสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิเอธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปปยุตตามนะสาทัลละเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสานัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะละถามุธามนิพุติงพุชฌมานาอิธัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนางบุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภวสมิงเตขีนาพีชาวิรุลหิฉันทานิพันติทีลายะถายัมปาทีโปอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคกัตตาหาเวชิตังเสยโยจายังอิตาลาปชา ตะอันตัสสะ อัตตาทันตัสสะโปสาสานิจังสัญจตจาริโนเนวะเนเทโวนะคันธโพนะมาโลสาหพมมุนาชิตังอปาชิตังกะยิลาตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสีตามิทางเตนะภควตาชานาตาปัสสาตาละหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสาเวนะมาปะลัมมะปะลายะมาอติกิลายะมาปาตกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานายะขะเหนะมาอาการปริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานาขันติยามาทัพผาลูปตายะมาสามาโนโนคาลุยะถาตุมเมเหอัตตานาวาชาเนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญญุนขลหิตาอิเมธัมอิเมธัมมาสมตาสมาทินนาอหิตายะทุกขายะสังกวตันติอาถาตุมเหเมเหปาชาเหยยาถายะถาตุมเหอัตตานาวาชาเนยยาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญุนปสันถาอิเมธัมมาสมตตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังกวตันติอาถาตุมเมเหอุปสัมปัชชาวิหาเลยยาถาติ สิบห้าบทสวดอุปาเนยสูตรอุปาณิยติชีวิตัมมัมปามายุงชลูปานิตสานาสันติตานาเอตังพยังมเนเปขามาโนบุญญานิกายิลาถาสุขาวหานิอุปาณิยติชีวิตัมมัมปามายังชลูปานิตสา นาสันติตานาเอตังพยังมเนเปขามาโนโลกามิสังปาชาเหสันติเปโคโยถากายเยนะสังยาโมวาจายะอุทาเจตสาตังตสาเปสัสสะสุขายะโหตุโหติยังชีวิชีวมาโนปากโลติบุญยังธัมโมหาเวรขติธัมมาจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติเมสานิสังโส ธัมเมสุจินเนนาทุกขติงขันชติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยะภะยะถาปัญญายะปัสสติอาถานิพินทติทุกเขเอสามะโขวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายะปัสสติอาถานิพินทติทุกเขเอสามะโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมานาตาติยะถาปัญญายะปัสสติอาถานิพินทติทุกเขเอสามะโขวิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนกันฐานะเมเกทุติยังอโหตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันนะเหยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติบาภาตานิวานานิจะอารามาลุขะ เจตยานิมนุสาหายะหายตชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนามุตตมังเนตังสนามาคัมมาสวะทุขาปมุญจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรนังขาโตจะตาลิอริยสัจจานิธัมมันปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะอาจติกมังอริยัน จะอัฏฐังกิกังทุกขูปาสามาคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรมุตตมังเอตังสรนามาคัมมาสัพพทุกขาปมุญจติสิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาติตังนานาวาคะเมยะนะปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่สิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมมหินันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัฏฐาตัฏฐาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทานะมนุพลุหเยบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงินไม่ค่อนแค้นในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปุโปงเถิดอาเชวะกินจามาตัปปังโกสัญชามนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละข้าเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหีโนสังขารลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตามะตันทิตังตังเวพันเทกะละโตติสันโตอาจิขาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปดบทสวดอภินะหะมะปัจเจกวะ ขณะปาฐะมุงเล็บแปลชราธัมโมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิ พยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สาเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกลิสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราต้องรับ เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอเมหิอภินหังปัญจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญสิบเก้าบทสวดเทวตาโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปตังมุญญสัมปทังเทสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพพติสิทธิยาทานังทันตุสิทธิยาสีลังละคันตุสัพพทาภาวนาวิรตา ภาวนาพิรตาโหตุคชันตุเทวตาขัตตาสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจังพลังหันตานันจเตเชนะละขังมันธามิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิต คะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกโลนเตถา วิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาทานาบติวาสกาคามาจเทสานิคมา จะอิสลาสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาทโวปปาติกานิตยานิกังธรรมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังทาตุจีรังสัตสาตังธัมโมธัมมัจจลาจะบุคลาสังโฆโหตุสัมมะโควาถายะจะหิตายะอัมเหระขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัปปาบุเนยามะธัมเมอริวเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานาคาถาวงเล็บแปลหันธรรมยังปฏิทานะปฏิทานาคาถาโยพนามเสบุญญาสีธานิกตาสานายานัญญานิกตานิเมเสเตสัญจะภาคิโนโหตุสัตตานันตาปะ มา นากาเยปิยาคุณาวันตาจะมยหังมาตาปิตาทโยทิถาเมจาปยะทิถาวากันเชมาจตาเวลิโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาเตปัจเจกตุโวกาลาสังสลันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานเมนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มายาทินนานาบุญญาณังอนุโมทานาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหตุอเวลาสุขาชีวิโนเขมปะทันจับปะปนตุเตสาสาสิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มี ส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งแต่อยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจึงถึงทางอันเกษม เถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและจะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและความมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ